มา มา พี่น้อง หมากระทุครับ หมากระทุมื้อนี้ นี่ น้ำซุปกำลังฟดบบๆ เลย หมูกระทะครับ คิดอยากว่า นี่ ย่างกำลังพอได้เลยนี่ สิกินตอนใดดีก่อนว่า พลิกก่อน พลิกก่อน วันได้สุก นี่ สีสันก็เหลืองห้อยๆ ดีแท้วะ อันนี้น้ำซุปด้วยครับ น้ำต้ม น้ำต้ม นี่ น้ำต้ม พอได้อยู่ สีสันนี่ พอได้ซดฮองคออยู่นี่ นี่น้ำจิ้มครับ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มนี่ก็บ่ได้ตำเองหรอก ซื้อเพิ่นมาปะ พอได้อยู่ โอ้ย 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 มาแล้ว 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 พลิกก่อน พลิกก่อน โอ้ ก่อน พลิกก่อน เอ้อ ได้ทีแล้วพี่น้องนี่ หอยหวานพอดีเลยเด้นี่ พอดีสุก พอดีสุก เฮ้ย นานๆ กินที กินดูบ่ได้ <laughs> แหม เห็ดเข็มจังหน่อยกันนะ ตอนกันนะ โอ้ โอ้ โอ้ย เนาะ นี่ ใส่กับผักบุ้งเนาะ ตอนหมูลงไป ปั๊บ นี่ โอ้ คำใหญ่เลยว่ะ น้ำจิ้มครับพี่น้อง น้ำจิ้ม หวด น้ำจิ้มหวด เฮ้ย เทียมใส่ยังหน่อยเนาะ นี่ กระเทียมนี่มันมากับมันเลย ซอยใส่เองไงนี่ นี่ เบิ่งเอา สีสัน คิดว่าสิไม่คีบขึ้นบ่นี่ ข่อยว่ามันบ่ขึ้นดอกนี่ นะ ไม่คีบเลย คีบได้บ่นี่ เอื้อ โอ้ ได้อยู่ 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 เอ้ย เป็นไง เป็นไง เป็นตากินบ่ เยิ้มๆ เลยครับ เยิ้มๆ เลย มา อยากก็มากินนำกัน บ่กันได้เบิดง่ายดอก เสียหลายอยู่ แซ่บๆ เลยล่ะนี่ เบิ่งเอาโลดคำนี้ คำปมๆ